ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนๆที่ คอยสนับสนุนน้องๆที่ผม อยากให้ ช่วยสนับสนุนคนไหนดีคนไหนไม่ดีรวมถึงตัวผมด้วยผมก็จะพยายามย้ำคำเดิมนะครับติเตือนชอบไม่ชอบเลิกดูกัน ก็ไม่เป็นอะไรแต่ว่าก็ย้ำว่าขอบคุณ จริงๆสำหรับทุกอย่างนะครับมีความสุขมากๆที่ได้เจอกัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกด้อมขอบคุณนี่เลยคนขับรถของผม พี่ลิลลี่น้ำตาลนะครับที่ ไปสนับสนุนน้องๆผมหลายคน แล้วก็หลายคนที่ เป็นกำลังใจให้ น้องๆเพื่อนๆผม มีความสุขมาก อืมเรียบเรียงคำพูดยากนะครับเดี๋ยวเขาหาว่า พร้อมครับผม <laughs> เดี๋ยวเขาจะหา หลงตัวเองกับทวงบุญคุณ แต่บอกให้ว่า ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกคนได้ เจอกัน ดีใจที่ของจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกคุณได้รู้จักกัน ได้ ได้ รักกัน ได้เป็น นักไลฟ์กันด้วย ได้ขึ้นจอ ดีใจที่ได้เห็นพวกคุณสนุกในการพูดถึง ตัวผมไม่ว่าจะเรื่องดี เรื่องเลว ด่าผมก็มันก็ผ่านกันมาแล้วไม่เป็นไรนะครับขอให้ทุกคน เจอแต่สิ่งดีๆอืม สวัสดีปีใหม่ครับ อีกสิบนาทีปีใหม่ เมื่อกี้เห็นน้องหลายๆคนมาแวบๆเข้ามานะครับ พูดภาษานี้แล้วกันก็คือ ดีใจ ผมเป็นคนหนึ่งที่ ไม่เก่ง ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เก่งภาษาเลยแต่ อยู่ๆได้มา รู้จักกับคนที่เป็นคนละภาษากันทั้งหมดเลยมากมายเป็นร้อยคน เป็นอะไรที่แปลกประหลาดมาก ถ้าผมเป็นคนที่ เก่ง ก็คงจะไม่ได้มีวันนี้ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องราวช่วงแรกๆมันเป็นเรื่องราวที่น่ารักเลยทำให้ ทุกคน ได้มาสนใจติดตามกันนะครับดีใจจริงๆนะครับผม อืม กลายเป็นมีเพื่อน ต่างชาติเยอะแยะมากมายนะครับยินดีมากๆนะครับ ใครเบื่อก็ต้องขอโทษด้วยนี่แล้วก็เพื่อนซีที่อยู่กับผม ตลอดเวลา เม <laughs> ขอบคุณ ทุกคนที่รักพี่หมีนะครับ นี่แหละไม่มีอะไรพูดหรอกพูดซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไรก็ได้แต่ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณถ้าเพื่อนๆฝรั่งก็ thank you thank you thank you ที่เราได้เจอกัน ได้ทุ่มเทเวลาผมได้หลายอย่างขอบคุณทีมงานด้วยคนรอบตัวผมที่ ในช่วงหนึ่งที่ผมแบบ อยากไปสนับสนุนใครหลายคนทุกคนช่วยสนับสนุนหมดนะครับทีมงานที่ไม่หลับไม่นอนกัน อยู่ด้วยกันแบบ ไม่น่าเชื่อคอยถ่ายให้เบื้องหลัง คนนอกที่ดูความสำเร็จของหลายๆคนพวกคุณนึกว่ามันง่ายมันไม่มีอะไรแต่ต้องบอกว่าจริงๆเบื้องหลังของผมมันมีอะไรเยอะแยะมากมายที่เราต้องต้องทำนะครับ เดี๋ยว ใกล้เวลาแล้วก็ อย่าลืมจับหมาจับแมว ไว้ในบ้านให้ดีนะครับ หรือว่าถ้าเจอน้องหมาน้องแมว วิ่ง ตามตกใจพุก็เก็บกันไว้แล้วก็เดี๋ยวเจ้าของเขาคงจะมาเดินตามหาในวันสองวันนี้นะครับ ทางผมก็พร้อมแล้ว ที่จะ พี่หมีนี่บวกพุนะครับแต่น้องหมาบางตัวติดถนนต้องระวังมากๆนะครับเพราะว่า ตกใจวิ่งออกถนนได้ อืม สวัสดีปีใหม่ครับ
Thank you so much. Prime Minister of Thailand and the Minister of Commerce คุณสุชัย
อืม เร็ว เบลล่าสวัสดีนะครับ ดีใจที่ได้รู้จักนะครับ ทุกๆคน พุเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ ไปยืนดูพุกันด้วยนะครับ ดีใจมาก ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณ ทุกคนที่อยู่ร่วมกันมา เพื่อนๆเพื่อนๆน่ารักมากๆนะครับ พูดซ้ำๆนี่แหละสิบนาทีก็จะขอบคุณขอบคุณขอบคุณอย่างเดียวขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขโคตรโคตร เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ พลุรอบๆดีกว่า ตอนนี้นี่พลุรอบๆเลยนะครับ บ่อน้ำนี่จุดพลุกันเต็มไปหมดเลย ปีที่แล้วเนี่ยหมาวิ่งทะลุเข้าไปในโพรงนี่เลย แล้วก็วิ่งออกมา เขาดาวไปด้วยกัน อยู่กันมาปีนึงแล้ว แล้วก็หลายๆคนก็อยู่กันมาหลายปีแล้ว <laughs> บางคนก็ ช่วงเวลานี้เป็น สำหรับบางคนก็น่าเบื่อนะครับ มันเป็นวันปกติมากๆในการที่ ข้ามปี หลายๆคนก็มีความสุขกับการออกไปปาร์ตี้หลายๆอย่างนะครับ ก็แล้วแต่การใช้ชีวิตของแต่ละคน ส่วนชีวิตผมปกติไม่มีอะไรเลย เข้าดาวก็ อยู่แบบนี้ในทุกๆทุกๆปีนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย ปีนี้ก็จะอาจจะ พิเศษกว่า ทุกๆปี ใน วันเวลานี้นะครับ ปีนี้น่าจะเป็นอะไรที่ พิเศษที่สุดสำหรับผม ก็คือ แปลกประหลาดดีในหลายๆเรื่อง อืม <laughs> พลุสวยจัง ให้ดูพลุเดี๋ยว อืม ปีนี้ก็ได้อยู่กับเพื่อนๆแทน มีความสุขมากๆครับ ว้าว ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ว้าว จับหมาแมวไว้ดีๆด้วยนะ ขอให้มีความสุขครับ ขอบคุณจริงๆตลอด หลายเดือนที่ผ่านมา อยู่ด้วยกันทั้ง เรื่องราวดีๆ เรื่องราว เลวร้ายชั่วร้าย ผ่านกันมาได้ ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความสุขมากๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ ว้าว โอ้โห โอ้โหหมาแมวมันจะไม่ตกใจได้ไงวะเนี่ย โอ้โห นกบินกระจายเละเทะเลยที่นี่ ดูนกดิ นกบินกันกระพือปีกกันบกบักบกบักเลยนกอ่ะ มองไม่เห็นแล้ว นี่นี่เจอหนึ่งตัวแล้วเอ้ย แต่ไม่เป็นไร